สวัสดีค่ะ Moddaeng Channel สอนโดย Kru moddaeng มานำเสนอหัวข้อ รักนะจุ๊บจุ๊บ มารับชมกันเลยค่ะทุกคน ค่ะ จะมากล่าวถึง นิยามของคำว่ารักนะคะ รักเนี่ยหมายถึงความรู้สึก สภาพทางอารมณ์ และเจตคติต่างๆ ซึ่งอาจมีตั้งแต่ความพอใจทั่วไป จนถึงความดึงดูดระหว่างบุคคลอย่างรุนแรงนะคะ ความรักสามารถหมายถึงความต้องการอย่างเสน่หา และความสัมพันธ์ทางเพศ ซึ่งเป็นความหมายของความรักแบบโรแมนติกค่ะ ความรักที่มีเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นความหมาย ของความใกล้ชิดทางอารมณ์ ซึ่งเป็นความหมายของรักกับบุคคลในครอบครัว หรือรักบริสุทธิ์ที่นิยามมิตรภาพ หรือ ความรักแบบ ตัวแบบในทางศาสนา ความหลากหลายของการใช้และความหมายของคำว่ารักนี้ ประกอบกับความรู้สึก อันซับซ้อนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เป็นการยากที่จะนิยามความรักให้แน่นอน แม้จะเทียบกับสภาพอารมณ์อื่นๆแล้วก็ตาม ค่ะ ภาพที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นความรักระหว่างบุคคลกับ สัตว์นะคะ อันนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์สดใสน่ารักเชียวค่ะ นะคะ ภาพนี้ก็บ่งบอกว่ารักนะจุ๊บๆ หวังว่าคลิปนี้คงทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มขึ้นมา ขอบคุณทุกท่านที่ทำการรับชมนะคะหวังว่าคลิปนี้คงสร้างความสนุกสนานความเบิกบานบันเทิงใจให้กับทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคน
แดง Channel สอนโดยครู ผู้สอนออนไลน์พาทำพาเที่ยวพากิน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็ไม่มีพลาดทุกการแจ้งเตือนจาก Krumoddaeng Channel